หน้าเด็กเกินไปไหมแพทตี้อังศุมาลินเลี้ยงลูกแฝดน้องลิก้าและน้องโรล่าเจอคอมเมนต์แซวถามแม่ไปไหนทำไมให้พี่น้องดูแลกันเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นึกว่าเป็นพี่สาวก็ไม่เกินจริงสำหรับคุณแม่วัย 33 ปี อย่างสาวแพทตี้อังศุมาลินที่ตอนนี้มีลูกน้อยถึง 2 คน อย่างฝาแฝดชายหญิงน้องลิก้าและน้องโรล่าแถมยังน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ แต่ที่ฮือฮากันสนั่นโซเชียลก็คงจะเป็นเรื่องหน้าตาของคุณแม่ที่ดูเด็กจนแทบไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าขึ้นเลข 3 แล้ว นึกว่าอายุเพิ่งจะ 20 ต้นๆกันทั้งนั้น เวลามาอวดคลิปหรือรูปน่ารักน่ารักคู่กับลูกๆเมื่อไหร่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอย่างกับพี่สาว อย่างก่อนหน้านี้ก็เคยกลายเป็นไวรัลมาแล้ว กับภาพถ่ายคู่กับน้องลิก้าและน้องโลล่าที่น่ารักสุดๆทำเอาหลายคนนั้นแห่ชมกันยกใหญ่ว่ายังไงก็ไม่เหมือนคุณแม่
ใครมาอยู่ใกล้ๆหนูเนี่ย
นอนด้วย นอนด้วย
หนูกำลัง
เรื่องหน้าเด็กนี้ต้องยอมให้กับสาวแพทตี้จริงๆ เพราะไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปี ตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ยิ่งกลายเป็นคุณแม่แล้วก็ยิ่งไม่อยากจะเชื่อ เพราะบอกได้เลยว่าผิวพรรณผิวหน้ายังอ่อนเยาว์มากๆ ทำเอาสาวๆหลายคนอิจฉาทีเดียวละค่ะ แต่ที่น่าอิจฉาที่สุดก็คงจะเป็นสามีอย่างหนุ่มแดนวรเวชที่ได้ภรรยาที่ทั้งน่ารักและเก่งขนาดนี้ เพราะที่เห็นหน้าเด็กตัวเล็ก แต่สาวแพตตี้นั้นก็ทำหน้าที่แม่ได้ไม่เคยบกพร่อง ถึงขนาดที่สามีอย่างหนุ่มแดนยังต้องออกปากชมว่าเธอเป็นแม่ที่เก่งมากๆ เวลามีโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องลิก้าและน้องโลล่าคู่กับคุณแม่เมื่อไหร่ก็ทำเอาหลายคนนั้นเอ็นดูไม่น้อยทีเดียว เวลามีภาพครอบครัวออกมาทีไรก็กลายเป็นโมเมนต์ที่หลายคนต้องยิ้มทุกครั้งเพราะความน่ารักน่าเอ็นดูของครอบครัวนี้ทำเอาโดนใจแฟนคลับสุดๆทั้งยังคอยหาเวลาพาลูกน้อยไปทำกิจกรรมสนุกๆอย่างไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็พาน้องลิก้าและน้องโรล่าไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดประสบการณ์ให้ลูกๆก็สนุกไม่ใช่เล่นหรือจะพาไปเที่ยวทะเลเดินเล่นกลางชายหาดเอาเท้าแตะน้ำทะเลครั้งแรกก็น่ารักไม่เบาเชียวละค่ะ
ฮัลโหล โหหน้าหนูน่ะมันมุ้ยนะลูก
แถมพัฒนาการของสองแฝดก็ยังดีขึ้นเรื่อยๆ หลังก้าวเข้าสู่วัย 8 เดือน บอกเลยว่าเวลาผ่านไปเร็วมากๆ แป๊บๆจะครบ 1 ขวบแล้ว ยิ่งเห็นความจำมั่มตุ้ยหนุ่ยก็ยิ่งหน้าหอมหน้าฟัดเป็นที่สุด ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ อย่างสาวแพตตี้และหนุ่มแดนจะหลงหนักขนาดนี้ แต่ถึงแม้จะยุ่งกับการช่วยกันเลี้ยงลูกๆ พ่อแดนและแม่แพตตี้ก็ยังหาเวลาว่างมาสวีทกัน2คน อวดช็อตหวานๆลงโซเชียลให้เห็นอยู่บ้าง แม้จะคบหากันมานานกว่า 16 ปี แต่ความหวานนั้นไม่เคยเปลี่ยนแบบนี้เบบีท้องสองจะมาให้สองแฝดได้เล่นเป็นเพื่อนหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วละจ้า